สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเนาะกับหนังสือเพื่อนร่วมทาง ข้อที่ 2 สภาพจิตของเปรตและอสุรกายเนาะ ก็คือสัตว์ที่หิวโหยและหวาดกลัวไร้ความรื่นเริงนั่นล่ะ พี่น้อง คนโบราณเพิ่นมักกล่าวว่าสภาพร่างกายของเปรตนั่น มือใหญ่เท่าใบลาน ปากเล็กเท่ารูเข็ม ซึ่งก็คือการเปรียบเปรยกับคนที่โลภมาก อยากกอบโกยให้ได้หลายๆ แต่เวลากินก็กินได้นิดหน่อยพอๆ กับคนอื่นเขานั่นล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเปรตจึงมักถูกครอบงำโดยอำนาจแห่งโลภะ คือจั่งสิมีอาการดังต่อไปนี้เนาะพี่น้อง 2.1 ความเห็นแก่โต เป็นอาการที่แสดงออกมาอย่างรุนแรงที่สุดของโลภะ มีอาการปกป้องอัตตาตนเอง บ่รับผิดรับแต่ชอบ 2.2 เห็นแก่ได้หรือว่าโลภมาก ออกอาการอยากได้ อยากมี อยากเป็น อย่างออกหน้าออกตา อยากได้หลาย อยากเสียน้อย อยากได้ทั้งหมดแต่บ่อยากเสียอิหยังเลย หรือว่าเฮ็ดงานน้อยๆ ก็อยากได้สองขั้นอิหยังประมาณนั้น 2.3 ตัณหา คือความทะยานอยาก ความดิ้นรน ความปรารถนา ความเสน่หา มีอยู่สามประการนำกันเนาะ ก ความดิ้นรนอยากได้ในกามคุณ คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อันน่ารักใคร่ เว้าง่ายๆ คือเป็นทาสของอารมณ์ที่เจ้าของมักนั่นล่ะ ข ความดิ้นรนอยากได้ในภพ คืออยากเป็นคนดี อยากให้มีคนยกย่อง อยากให้เขานับถือ อยากให้ผู้อื่นยอมรับ ข ความอยากที่ประหลาดก็คืออยากบ่มี อยากบ่เป็น คือบ่อยากเป็นนั่น บ่อยากเป็นนี่ อยากพ้นไปจากความเป็นความมีในปัจจุบัน อยากดับสูญไปเสีย อยากให้อารมณ์ทุกข์มันหายวุบไปกับตาเป็นต้นเนาะ 2.4 มิจฉาทิฏฐิ คือเห็นว่าบาปบุญบ่มีผล ชาติหน้าบ่มีจริง ตายแล้วสูญ และที่สำคัญหากยังบ่แม่นพระโสดาบัน บางเทื่อก็มีสัมมาทิฏฐิ บางเทื่อก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ 2.5 มานะ คนไทยมักแปลว่าขยัน แต่ภาษาบาลีเพิ่นแปลว่าความเย่อหยิ่งจองหองถือโตเด้อ ความรู้สึกเปรียบเทียบกับผู้อื่น คือข้อยดีกว่าเพิ่น ข้อยแย่กว่าเพิ่น หรือว่าข้อยกับเพิ่นก็พอๆ กันนั่นล่ะ 2.6 มายาเจ้าเล่ห์ฟอร์มจัด มีเล่ห์เหลี่ยมหลาย เพื่อให้ได้มาสิ่งที่เจ้าของปรารถนาเนาะ 2.7 โอ้อวด เว้าอวดเพราะอยากให้คนอื่นเห็นว่าเจ้าของเก่ง เจ้าของดี เจ้าของขยัน มีความคิดสร้างสรรค์เป็นต้น 2.8 ราคะ ความกำหนัดรักใคร่ยินดี และติดอยู่ ก ความติดอยู่ในกาม ความติดใจในกามคุณทั้งห้า ข ความติดในอารมณ์แห่งรูปฌานที่สงบปราณีต อยากสงบแบบนี้อยู่โดนๆ ข ความยินดีในอารมณ์แห่งอรูปฌานที่สงบลึกซึ้งยิ่งกว่ารูปฌานเสียอีกเนาะ 2.9 อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจแห่งตัณหา หรือว่าผูกพันโดยเอาตัวเจ้าของเองเป็นที่ตั้งเนาะ ก ความยึดมั่นในกาม คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ คือสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจนั่นล่ะ ข ความยึดถือในทิฏฐิ หรือว่าทฤษฎี คือความเห็นความเชื่อในลัทธิหรือหลักคำสอนต่างๆ ข ความผิดอยู่ในหลักความประพฤติข้อปฏิบัติ หรือลัทธิต่างๆอย่างงมงาย เพราะเชื่อว่าขลังหรือว่าศักดิ์สิทธิ์ ก็คือเชื่อว่าปิดทองฝังลูกนิมิตเก้าวัดแล้วสิบ่ตกนรกนั่นล่ะ งอ ความยึดมั่นว่ากายใจนี้เป็นของเฮา หรือว่าโตกูของกู เพราะแท้จริงแล้วบ่มีอัตตาจริงๆสิให้ยึดดอก 2.10 ความฮัก ซึ่งเฮามักอ้างว่าความฮักเป็นสิ่งสวยงาม แต่หากเฮาเจาะรหัสความฮักเบิ่งแล้ว มักสิมีความใคร่ร่วมผสมลงอยู่นำ ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือราคะนั่นล่ะ อันเป็นความติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั่นเอง 2.11 เหงาอ้างว้างว้าเหว่ เปล่าเปลี่ยวเดียวดาย ปรารถนาความเข้าใจหรือว่าเห็นใจจากผู้อื่น พี่น้อง วิธีละโลภะหรือราคะตัณหาอุปาทาน ซึ่งองค์ธรรมคือโลภะก็ต้องเฮ็ดจั่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ นั่นคือเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายถูกต้องสัมผัส และใจปรุงแต่งนึกคิดเรื่องราวต่างๆ ควรมีสติรู้ตามที่มันเป็น คืออยากได้รูปงามๆเสียงเพราะๆ บ่อยากเห็นคนนั้น อยากฆ่าตัวตาย อยากได้คนนั้นเป็นแฟน อยากได้คนนี้เป็นแฟน ก็เพียงแค่รู้อยู่ดูๆเด้อ อย่าไปคล้อยตามอารมณ์อยากนั้น เมื่อสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นดูๆเข้าปัญญาสิเกิดขึ้นเองล่ะ และเฮ็ดหน้าที่ละความอยากนั้นได้เอง พี่น้อง โลภะตัณหาอุปาทานคือราคะ ใช้ต่างกันในการอธิบายธรรมเท่านั้น ตัวโลภะนี้เป็นแรงขับให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดเกิดตายตายกันอยู่อย่างบ่จบบ่สิ้น เป็นตัวตัณหาอุปาทานและมานะทิฏฐิทั้งปวง บอกง่ายๆว่าแท้จริงแล้ว สรรพสัตว์ชีวิตทั้งหลายมีเพียงแค่อาศัยกายกับใจเท่านั้น อันเป็นธรรมชาติที่เกิดดับไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้น แต่อาศัยอำนาจแห่งความโง่คืออวิชชา จึงก่อให้เกิดความอยากคือตัณหา และความยึดคืออุปาทานตามมาเนาะ เป็นปัจจัยให้เกิดภพชาติในขณะรับอารมณ์ คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แบบที่ว่าไร้สตินั่นเองเนาะ ขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่รับฟังจนจบคลิปเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง